โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไป บ้านน้าผมนะฮะอยู่แถวปั่นเฉานะฮะ แถวซินผูนะฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขนส่งสาธารณะที่เนี่ย ดีกว่าไทยยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แถวบาหลีนะฮะ ก็เดินทางไปถ้านั่งรถเมล์ไปตอนเนี้ยน่าจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงจนถึงปั่นเฉานู่นนะฮะแต่ว่าผมกะว่าจะนั่งรถไฟด้วยนะฮะก็เลยต้องต่อ2รอบนะฮะนั่งรถเมล์ไปถึงที่ แถวจูเวยนะฮะหรือว่าหลูโจวแล้วก็นั่งรถไฟ ใต้ดินไปต่อนะฮะ ลงผิดสถานีอะ เดี๋ยวต้องเดินไปประมาณสัก โอ้เกือบโลเลยนะฮะ พอดีลงผิดที่ เมื่อกี้ลงผิดสถานี ก็เลยฉวยโอกาส ซื้อ <laughs> แวะเข้าเซเว่นซื้อของกินหน่อยนะหิว โอเคเดี๋ยวผมเดินไปประมาณสัก300 เมตรน่าจะถึง สถานีรถไฟใต้ดินแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรถไฟใต้ดินกันนะ มันเป็นบัฟไข่เห็ดนะฮะ รสชาติออกเค็มๆหน่อย ตอนนี้กำลังจะลงไป สถานีรถไฟใต้ดินนะเดี๋ยวมาดูนะปกติคนไต้หวันเนี่ย ถ้าอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเขาจะยืนนะถ้าฝั่งซ้ายจะเดินเร็วนะปกติคนไต้หวันเขาจะยืนฝั่งขวานะ ก็ค่อยๆลงไปแต่ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย ไว้สำหรับคนเดินนะ
完成后开放搭乘，感谢您的配合。The train departing.
อันดับแรกเดี๋ยวผม <laughs> ต้องไปเติมการ์ดก่อนนะ พอดีการ์ดขึ้นรถไฟ เงินหมดนะ เติมเรียบร้อย ต่อไปผมจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะฮะ ทุกคนเห็นข้างหน้าผมไหม สาวสวยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟแล้วนะ เดี๋ยว จากตรงนี้ก็น่าจะไปลงต้องเปลี่ยน2สายด้วยกันนะฮะ ผมต้องไปเปลี่ยนสาย ผมต้องลงมาสายนี้ นะเพราะเมื่อกี้ผมมาสายเหลือง ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินเพื่อไป สถานีซินผู่นะฮะแถวปั่นเฉานะครับผม คิดว่าน่าจะต้องเดินขึ้นไปอีกชั้น2นะฮะ ดูว่าฝั่งไหนขึ้น เจอแล้ว กำลังจะขึ้นในชั้น2นะฮะไปเปลี่ยนสาย เมื่อกี้มีป้าคนหนึ่งถามผม ว่าจะไป สถานี จงเสี่ยวอะไรสักอย่างอ่ะแต่ผม ก็ไปไม่ถูกนะ เพราะผมก็เปิด Google เหมือนกัน นะฮะ ผมก็เลยบอกแนะนำป้าว่าลองถามเจ้าหน้าที่เขาดูเนาะหรือไม่ก็เปิด Google เอานะฮะ ก็มาถึงสถานีซินผู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปบ้านน้าละนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะให้ทุกคนดู สถานีรถไฟของเขานะดีกว่าบ้านเรายังไงนะฮะ เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกนะฮะ ฝั่งซ้ายเขาจะปล่อยให้คนเดินขึ้นนะ ฝั่งขวาเขาจะยืน เฉยๆเงี้ยค่อยๆขึ้นไปเงี้ยนะฮะ โอเคขอบตาดำมากเลย ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย มาแล้ว อ่ะตอนนี้ออกจากสนาม ออกจาก สถานีรถไฟมาเรียบร้อยแล้วนะ กำลังจะเดิน ไปบ้านน้านะฮะใช้เวลา ได้ประมาณสัก10 นาทีมาเดินไป มอง เขามองเราว่าเราขายอะไรอยู่ ปกตินะ ถ้าเวลานี้นะคนจะแน่นมากเลยช่วงนี้ วันนี้ตรุษจีนด้วยแหละ นะช่วงนี้ตรุษจีนก็เลยไม่ค่อยมีคนปกติคนจะแน่นเอียดเลย เห็นปะ วันนี้โล่งมากเลย รถก็โล่ง ปกติรถจะแน่นมากแถวเนี้ย เพราะคนก็จะเดินเพ่นพ่านกันเยอะมาก แต่ไม่มีเลย น่าจะกลับบ้านกันหมดละ ตรงใต้สะพานเนี้ยนะใต้สะพานตรงเนี้ยเห็นว่าที่มันมีรถจอดตรงเนี้ย อันนี้เป็นที่เช่าจอดรถนะฮะ แต่เดือนเท่าไหร่ เนี่ยผมไม่รู้นะแต่น่าจะแพงน่าดูนะแถวนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะฮะพาทุกคนดู ขนส่งสาธารณะบ้านเขากับบ้านเรามันต่างกันยังไงนะ ผมใช้เวลาจากที่ผมอยู่บาหลีนะมาที่ ซินผูจริงๆมันไม่ได้ไกลมากแต่ว่ามันใช้ขนส่งสาธารณะนะฮะมันเลยต่อรถไฟต่อรถเมล์ เพราะว่าแถวที่ผมอยู่บาหลีคือบ้านนอกนะฮะ มันก็เลยดู มันใช้เวลาไปประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะฮะ เสียเงินไปประมาณ ตีเงินไทยก็ประมาณ70 บาทนะผมตีว่า70 บาท โอเคอะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้ผมหาเวลาว่างๆมาถ่ายคลิป สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้ทุกคนนะ หรือว่าการใช้ชีวิตของคนที่นี่นะ ผมให้ทุกคนดูก่อนนะอันนี้คือบ้าน สังเกตดูนะฮะบ้านที่นี่ ตึกจะเป็นค่อนข้างตึกเก่าๆนะเห็นไหมฮะ จะเป็นตึกเก่าๆ แต่ผมบอกกันนะฮะตึกเก่าๆที่นี่นะตึกเล็กๆอย่างนี้นะ ห้องนะฮะก็คือชั้นสมมติว่ามีชั้นใช่ไหมชั้นหนึ่งมีประมาณสัก 2-3 ห้องเงี้ย20 ล้านอัพนะฮะ โอเคก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาคุยกันต่อ บ๊ายบาย